เห็นคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะสงสัยว่า เรามาดูคนหลับตากันทำไมครับ อันนี้ไม่ได้หลับตาธรรมดานะครับเขามาทำสมาธิกันครับ ก็เข้าสู่คลิป ภาครีวิวนะครับ คอร์สสมาธิของใครครับ ของผมเองครับ ตั้งใจทำเองแล้วก็ตั้งใจจะมารีวิวเองนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อชวนคนไปนั่งด้วยกันครับ จะเห็นว่ายุคนี้เนี่ย เรานั่งสมาธิออนไลน์กันแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรวมตัวกันนั่งวันพระที่วัดหรือที่ไหนสักที่หนึ่งอุปกรณ์ออนไลน์นี่ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ จากที่เห็นเนี่ยผมเปิดกลุ่มนี้มาน่าจะร่วม ห้า เดือนแล้วครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ตอนนี้ก็ธันวาคมแล้วนะครับ นับไป เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห้า เดือนเต็ม จะสังเกตเห็นว่ามุมขวาล่างนะครับ เรามีเพื่อนๆเนี่ยที่มานั่งสมาธิพร้อมกัน ร่วม สองร้อย คนเลยนะครับ ในขวาล่างนี่ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราใช้โปรแกรม เอ็ม เอส Team ครับ Microsoft Teams ในการนั่งทุกวันนะครับ ช่วง สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมจริงๆนะครับ มาดูในหน้า TikTok ผมได้ครับ เราก็มานั่งกันแบบนี้แหละครับ ใครสะดวกเปิดกล้องก็อย่างด้านซ้ายมือนะครับ จริงๆเยอะกว่านี้ครับ คนเปิดกล้องน่าจะร่วมประมาณสัก สามสิบสี่สิบ คนได้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันตอนที่อัด ถ่ายภาพมาเนี่ย มันเหลือแค่ เก้า คน ใครที่ไม่สะดวกเปิดกล้องก็อย่างด้านขวามือนะครับ ที่เป็นวงกลมสีต่างๆนะครับ ช่วง สองทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็จะปิดไมค์ไล่ไล่ไล่ปิดไมค์ทุกคนหมดเลยนะครับ เอ่อ นั่นแหละครับ แล้วทุกคนก็จะเงียบเสียงจะเงียบสนิทนะครับ พอครบครึ่งชั่วโมงผมก็จะ มาบอกทุกคนว่าโอเค ถึงเวลาแล้วครบแล้ว นะครับ ทีนี้ แนะนำคอร์สสมาธิก่อนนะครับ เรานั่งออนไลน์กันเนี่ย เรานั่งกันทุกวันเลยนะครับ ถามว่า ในตอนเนี้ย ในแชทของผมเนี่ยมีเพื่อนๆอยู่ประมาณสัก สามพัน เกือบ สามพันห้าร้อย คนแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลาอาจจะไม่ตรงกัน บางคนก็ ไปนั่งเองบ้าง บางคนอยู่ในกลุ่มแชท แต่ไม่นั่งก็มี บางคนก็ไม่สะดวกนั่ง ยังตัดสินใจอยู่ก็มีนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย ผมเริ่มกลุ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมจำได้ว่าเดือนแรกเนี่ยมีคนมานั่งร่วมกันแค่ประมาณ สิบห้า คนครับ พอมาเดือนที่สอง เดือนที่สาม เดือนที่สี่ เข้าเดือนที่ห้าเนี่ยคนเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณแพลตฟอร์ม TikTok มากๆเลยนะครับ ที่ช่วยในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ดึงคนมาได้มากมายขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวคนจะถามว่า เก็บเงินหรือเปล่า คอร์สฟรีหรือเออคอร์สเก็บเงินหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปปุ๊บ ก่อนเข้าเนี่ยจะมาเก็บเงินค่ารายเดือนอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีคนถามผมอย่างนี้เยอะมากเลยนะครับ ผมก็อยากจะบอกตรงนี้นะครับว่าผมก็อยากได้เงินทุกคนเหมือนกันครับ แต่เนี่ยเปิดมาห้าเดือนแล้วก็ยังไม่ได้เงินใครสักบาทเลยครับ <laughs> เก็บไม่ลงจริงๆครับ ก็สบายใจได้นะครับ คอร์สผมนี่เปิดด้วยใจครับ ไม่งั้นลองนึกดูว่าถ้าผมเก็บเงินจริงๆเนี่ยในกลุ่มไม่น่าจะมีคนถึง สามพันห้าร้อย คนนะครับ เราทำกันด้วยใจรักนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็ได้นั่งสมาธิบ่อยขึ้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้องรับผิดชอบเพื่อนในกลุ่มครับ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเนี่ยจะหนีไปไม่มาเปิดกลุ่มไม่มาดูแลคนที่มาใหม่ก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นกุศโลบายที่ มีความรับผิดชอบด้วย ได้ทำสิ่งที่รักด้วย สนุกด้วยนะครับ แล้วก็มีวินัยกับตัวเองด้วย แล้วก็ได้บุญด้วยนะครับ อยากเชิญชวนครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ ยินดีด้วยนะครับ อย่าใช้เวลาตัดสินใจนานครับ ก็เล่เข้ามาครับ ของฟรีไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ จะหากลุ่มดีๆแบบนี้อย่างที่ผมทำเนี่ยหายากนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่พอเราเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร เราก็เลยกลายเป็นเหมือนกับดึงพลังงานของคนที่น่ารักน่ารักบริสุทธิ์บริสุทธิ์ลองนึกดูถ้าเกิดว่ากลุ่มผมเก็บเงินนะ ลักษณะการคุยมันก็จะแปลกๆ คนเข้ามาก็จะแปลกๆ ถูกไหมครับ เขาก็จะมาเอ๊ะมาด้วยตั้งคำถามมาด้วยความคาดหวังมาด้วยอะไรต่างๆที่เขาอยากจะ ให้คุ้มกับเงินที่เขาเสียไป แต่พอมันเป็นอะไรที่ฟรีเนี่ยมันสะดวกสบายมันเลือกได้มันทุกอย่างมันดูคลีนไปหมด มันดูบริสุทธิ์ไปหมด ดังนั้นวันนี้นะครับ นอกจากตัวผมแล้วเนี่ย ก็มีเพื่อนๆ ที่น่ารักอีกมากมายนะครับ ที่อาจจะเป็นรุ่นเดือนหนึ่งรุ่นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมรุ่นตั้งแต่เดือนสิงหารุ่นตั้งแต่เดือนกันยายน หรือว่าไล่ๆกันมา แล้วก็จะมีเหมือนกับนักเรียนในรุ่นต่างๆนะครับ ที่เรียนจบกันมาในแต่ละรุ่น ซึ่งผมใช้ ยี่สิบเอ็ด วันเป็นตัวตั้งนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันตรงเนี้ย มันเป็นการผ่านจุดเริ่มต้นแล้วว่าเอออย่างน้อยๆเนี่ยคุณมีลักษณะนิสัยของคนที่มีวินัยในการนั่งและพอผ่าน ยี่สิบเอ็ด วัน ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย จะผ่านสมาธิโมเมนต์ดีๆไปแล้ว แล้วก็จดจำสมาธิในในช่วงเวลาดีๆได้แล้ว เพราะว่าคนเราเนี่ยจะนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยอาจจะไม่ติดกันแต่ว่าค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะ มันไม่ง่ายครับ แล้วอะไรที่ทำติดต่อกันถึง ยี่สิบเอ็ด วันมันจะกลายเป็นนิสัย แล้วพอเขาเนี่ยหายจากการนั่งไปอาจจะด้วยอุบัติเหตุหรืออาจจะด้วยความไม่ว่างอะไรก็แล้วแต่เขาจะกลับมานั่งได้ ด้วยตัวเองนะครับ ดังนั้นวันนี้ กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไปไกลกว่าที่ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนนอกจากตัวผมบางวันผมไม่ว่างไม่ได้เข้ามาอาจจะแบบวันอาจจะหยุดไปวันสองวันบางทีอาจจะทำธุระหรือจะไปต่างประเทศบ้างนะครับ ก็มีเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย qualify กันมาหลักหลายร้อยคนแล้วครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่คอยให้คำปรึกษานอกจากตัวผมเดี๋ยวอาจจะหาว่าเฮ้ยไม่อินกับผู้ชายหรือว่าผมเนี่ย นั่งมานานแล้วก็พูดได้นี่เก่งนี่ไม่ใช่นะครับ จริงๆก็มีเพื่อนหลายๆคนที่เพิ่งนั่งมาสักยี่สิบวันห้าสิบวันบางคนนั่งกันไปถึงร้อยวันเราก็จะเห็นเลยว่าอยากคุยกับใครก็คุยได้เลยนะครับอะไรที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็ผมก็ยินดีนะครับทุกวันนี้เนี่ยห้องพอนั่งครบยี่สิบเอ็ดวันเราก็จะมีห้องเสริมสำหรับต่อยอดเรื่องธุรกิจเรื่องเอ่อการเงินเรื่องอ่าต่างๆในชีวิตส่วนคนที่อยู่ในชุดแรกๆเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยหลังสามทุ่มนะครับเราจะมีการคุยปรึกษาปัญหาชีวิตท่านนึกไม่ออกนะครับ เคยดูหนังแบบหนังหนังอเมริกาไหมครับที่แบบว่า นักโทษที่เขาแบบเหมือนติดยามา แต่ในกลุ่มเราไม่ได้ติดนะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเปรียบเปรยเฉยเรามานั่งล้อมวงกันใช่ไหมครับ แล้วก็อ่าสวัสดี ฉันชื่ออ่าก๊อกนะ จากนั้นเนี่ยเราอยากพูดอะไรเราก็พูดครับ ใครมีเรื่องอัดอั้นตันใจ อยากจะแชร์เรื่องดีไม่ดี หรือมีปัญหาเรื่องการทำสมาธิ หรือยังไงก็แล้วแต่อยากพูดอะไรพูดได้หมดเลยครับ จะมีคนรับฟัง เพราะว่าเราไม่รู้จักกันครับ เราไม่มานั่งตัดสินกันอยู่แล้ว แล้วก็ในกลุ่มเนี่ยจะเป็นกลุ่มพลังงานที่ดี เราลองนึกสภาพดูนะครับว่า เราอยู่ในโลกอะที่แปดเปื้อนไปด้วยสีดำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเนี่ยจะมาสร้างกลุ่มที่เป็นสีขาวสัก สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่เราไม่ตัดสินกัน ไม่มานั่งไม่มานั่งเปรียบเทียบอิจฉาริษยากันเป็นกลุ่มที่เราไม่รู้จักกัน เราไม่ได้มีผลประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นเรามาด้วยความบริสุทธิ์ พอเรามาด้วยความบริสุทธิ์ปุ๊บ ใครมีอะไรเนี่ย เราก็แบ่งปันด้วยความรัก ความเมตตากำลังใจ คนใหม่ดูแลคนเก่า คนเก่าก็ตั้งใจที่จะฝึกฝนให้คนใหม่ดูและสดชื่นใจดีนะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะวันเนี้ย ถามว่าทำไมต้องนั่งสมาธิครับ ทุกคนมีความทุกข์ไหมล่ะ ถ้ามีความทุกข์แล้วมันขจัดไม่ได้ก็มานั่งนะครับนะครับ เพราะว่าผมก็พิสูจน์กับตัวเองมาแล้ว พิสูจน์กับกว่ากับเพื่อนมาหลักเป็นพันๆคนแล้วเนี่ย ก็เห็นว่าอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าทางอื่นมันไม่มีนะครับ ยังไงก็ต้องทางนี้ทางเดียว มันเป็นทางที่เราจะสามารถพ้นทุกข์ได้นะครับ จากการที่อะไรครับ เอาสั้นๆง่ายๆเลยจากการที่เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันครับ เพราะความทุกข์เนี่ยมันไม่สามารถอยู่ในปัจจุบันได้นะครับ ความทุกข์มันอยู่ได้แค่อดีตกับอนาคต ตราบเท่าที่อยู่กับปัจจุบันเมื่อไหร่นะครับ ความทุกข์มาลายหายไปทันที เพราะทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากความคิด ทุกข์มันไม่มีจริง แต่เราเนี่ยอัตตาตัวตนอีโก้อุปทานของเราเนี่ยมันไปหลงยึดไว้ว่าเป็นของมัน มันเลยเกิดความยึดติด เกิดความคาดหวัง เกิดความอยากได้หรือเกิดความไม่อยากได้ แล้วพอเกิดความผิดหวังก็เลยทุกข์ ดังนั้นสมาธิเนี่ยเราพัฒนากำลังจิตนะครับ เราฝึกจิตฝึกใจกันนะครับ ให้เรารู้เท่าทันความคิด พอรู้เท่าทันความคิดปุ๊บสภาพจิตได้ทำงาน ความรู้สึกได้ทำงาน ได้กลับมาเบิกบานจิตใจขาวสะอาดผ่องใสบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวคนจะถามว่า อ้าว แล้วได้ฝึกได้สอนนั่งสมาธิไหม เดี๋ยวจะงงกันนะครับ ว่าผมได้แบบเปิดคอร์สสอนอะไรไหม ไม่นะครับ เรามานั่งกันรวมเอาพลังงาน แล้วเราจะรู้ว่าการนั่งสมาธิเนี่ยร่วมกันหลายๆคนแม้จะเป็นออนไลน์เนี่ยสงบครับ นิ่งครับ บางคนเนี่ยนั่งไม่เคยถึงครึ่งชั่วโมง นั่งได้ สองสาม นาทีมาอยู่ในกลุ่มผม นั่งได้ครึ่งชั่วโมงแบบประหลาดใจ นั่งได้แบบเหลือเชื่อ ตัวผมก็ยังงงเหมือนกันครับ เพราะปกติ สามสิบ นาทีของผมนี่ลากเลือดมากเลยแต่ว่าพอมาเปิดกลุ่มเองนั่งเองสบายใจเองครับ มีความสุขเองแล้วก็นั่งได้มากด้วย กลายเป็นว่า ห้า เดือนนี้ผมนั่งมาร้อยกว่าวันแล้วครับ ชีวิตนี่ไม่ต้องพูดเลยครับ ดีขึ้นมาก มันสุขจนโอ้โห มันสุขจนเสาร์จนอาทิตย์ไม่ใช่นะครับ สุขจนล้น สุขจนมีความสุข สุขที่ว่านี่ไม่ใช่สุขทางโลกนะครับ เป็นสุขจากการที่เราได้อยู่กับปัจจุบัน enjoy now ทำอะไรก็โฟกัสกับสิ่งนั้น ทำอะไรก็เบิกบานกับสิ่งนั้น มันจะทุกข์ได้ไงครับ ในเมื่อเราไม่ได้คิดถึงอดีต ไม่ได้คิดถึงอนาคต อยู่กับแค่ปัจจุบัน เจออะไรแล้วก็มีความสุข เราก็ enjoy เพราะเราไม่ได้ไปตัดสินกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็แค่รู้แค่ดูมันไปนะครับ อ่ะ ดำเนินทางมาถึงท้ายรายการแล้วนะครับ จะครบสิบนาทีครับ เพิ่งรู้ว่าตัวเองพูดเก่งขนาดนี้ก็ขอฝาก กลุ่มสมาธิของคุณก๊อกมาแบ่งปันนะครับ ใครอยากเข้าก็ไปดูที่หน้าเพจนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ตัดสินใจมามีความสุขด้วยกันครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ บ๊ายบาย